ปุ๋ยชีวภาพคืออะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักปุ๋ยชีวภาพกันครับ ปุ๋ยชีวภาพทำมาจากจุลินทรีย์หรือสารธรรมชาติช่วยปรับปรุงดินเพิ่มธาตุอาหาร จุลินทรีย์ในปุ๋ยชีวภาพจะทำหน้าที่สร้างธาตุอาหารแล้วส่งให้พืชเจริญเติบโต ปุ๋ยเคมีต้นพืชโตไวแต่อาจทำดินแข็งกระด้าง ปุ๋ยชีวภาพทำดินร่วนซุย ดินไม่แข็งพืชแข็งแรง จะใส่ปุ๋ยทั้งทีใส่ให้พอเหมาะใส่ให้พอดี ใส่ปุ๋ยอินทรีย์บ้างปุ๋ยชีวภาพบ้าง พืชเติบโตดินจะได้ไม่แข็ง
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่แล้วได้ผลดีจะต้องใส่ยังไง จากข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรบอกมาว่า การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้ได้ประโยชน์สูงสุดใส่แล้วพืชสวยพืชงาม โดยหลักๆ แล้วเราจะต้องทำความเข้าใจสิ่งนี้ก่อนค่ะ นั่นก็คือหลักการหรือว่าวิธีการใช้แล้วก็ข้อจำกัดของเขาค่ะ ท่านผู้ฟังรู้ไหมคะว่ากว่าจะได้ปุ๋ยอินทรีย์นั้นจะต้องนำอินทรีย์วัตถุแล้วก็พืชเนี่ยมาย่อยก่อน แต่มาที่พืชก่อนค่ะเขาบอกว่าพืชที่มีชีวิตแล้วก็ไม่ตายนั้น เพราะว่าพืชหรือว่าต้นไม้เนี่ยเขามีธาตุอาหารที่ครบค่ะ ถึงแม้ว่าธาตุอาหารจะมีน้อย แต่ว่าธาตุอาหารก็ครบ ดังนั้นการใส่ปุ๋ยอินทรีย์จึงมีข้อได้เปรียบในด้านนี้ แต่มาดูที่วิธีใช้ก่อนค่ะ ข้อที่ 1 ให้ใช้รองก้นหลุมใส่ตรงไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้น กรมวิชาการเกษตรแนะนำมาว่าให้ใส่กับต้นไม้หรือว่ากล้าไม้ที่มีระบบรากที่ลึก ผสมปุ๋ย 1 กิโลกรัมต่อดิน 2-3 ส่วนในอัตราส่วน 5-10 กิโลกรัม ข้อที่ 2 ใส่ในร่องแปลงหรือว่าแถวปลูกที่เราปลูกกันตามปกตินี่แหละค่ะ